สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับอินอีกแล้วนะคะ วันนี้อินก็จะพาทุกคนไปทำสวยอีกแล้วทำสวยเก่งมากฉีดหน้าเก่งมาก <laughs> เออก็วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนนะคะไปลิปกรอบหน้านะคะ ที่คลินิกบีพาวคลินิกนั่นเอง หลายคนถามว่าก็ดูหน้าเล็กอยู่แล้วนี่ทำไมจะต้องไปลิปกรอบหน้าด้วยคือที่ไปลิปกรอบหน้านะคะ ก็เพื่อที่จะให้เห็นกรอบหน้าของเราเนี่ย ให้มันชัดขึ้น นี่กรอบหน้าตรงนี้ให้มันชัดขึ้นให้มันเล็กให้มันเหลียว พอเวลาถ่ายรูปมานี่ก็คือหน้ามันจะคมมากเห็นกรอบหน้าชัด แล้วเราจะได้ไม่ต้องแบบเอ้ยมุมนี้ฉันรอดไหมมุมนี้ฉันรอดไหมก็คือรอดทุกมุมจ้ะทุกคน ถึงคลินิกแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง
Believing. Oh, I just gotta know. Will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know, I just gotta know. Will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. My heart can only take so much before it falls down and hits the ground. I wanna love you, I'm not allowed. 'Cause if I hurt you, then we'll go down.
ก็ผ่านไปเกือบเดือนแล้ว อยากจะบอกว่าเห็นผลสุดฤทธิ์นะคะ ทุกคนคือกรอบหน้าเนี่ยชัดขึ้นมากๆที่น่ะมีรูปหน้าถ่ายแบบตรงอย่างเงี้ยเออ before after มาให้ทุกคนดูเดี๋ยวอินจะขึ้นรูปให้นะคะ ก็จะเห็นว่าอินอะกรอบหน้ามันไม่ได้ชัดขนาดนี้นะคะ ก็คือตอนนี้กรอบหน้าชัดมากๆนะคะ ทุกคน เห็นไหม อืมกรอบหน้าชัดมากๆ แล้วก็ตอนนั้นนะอาจจะเป็นเพราะว่าเราอ่ะมีแก้มเยอะมากๆ แต่อินก็ยังไม่ได้ไปฉีดแฟตเพิ่มนะคะ แค่แบบเออน้ำหนักมันลงมันก็เลยแบบว่าบวกกับการที่เราฉีดลิปกรอบหน้าขึ้นไปด้วย มันก็เลยเห็นกรอบชัด แล้วตัวแก้มมันก็หายไปเนาะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจนะคะ ลองทักเข้าไปสอบถามที่คลินิกบีพาวได้เลยนะคะ อยากจะบอกว่าเขาบริการดีมากๆ น่ารักมากๆ คอยติดตามถามเราตลอดนะคะ ว่าเป็นยังไงมั่งมีอาการเจ็บบวมช้ำไหมมีอาการอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยเออส่วนตัวอินไม่ได้มีอาการอะไรพวกนั้นเลยนะคะ แต่คลินิกก็คอยถามเราตลอดนะคะ แล้วก็มีอ่าถามทางไลน์เนาะเพื่อเป็นการติดตามอาการเนาะว่าเป็นยังไงบ้างหน้าลงไหมพอใจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือน่ารักมากๆเขาแบบใส่ใจเราดีมากๆนะคะ ส่วนตัวก็คือประทับใจนะคะให้สิบก็คือเต็มสิบเลย ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็แนะนำเลยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากสวยอยากมีกรอบหน้าที่คมชัดนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะคลินิกบีพาวนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย